สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเฉลยข้อที่ 42 นะคะ โดยโจทย์บอก
แล้วก็ใส่วางเสร็จ
มาว่านะคะก็คือ จำนวนเต็มบวกตั้งแต่ 1,000 จนถึง 9,999 มีทั้งสิ้นกี่จำนวนที่ผลต่างระหว่างหลักหน่วยกับหลักพันเท่ากับ
เริ่มยาว กี่ย่อย เหมือนกันใส่
2 ค่ะ ค่ะก็โจทย์ข้อนี้นะคะเป็นโจทย์ที่ไม่มีช้อยให้เราแสดง วิธีทำหรือว่าตอบคำตอบไปเลยนะคะ ค่ะก็ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็คือ อันดับแรกนะคะ ครูจะกำหนด ก็คือครูจะกำหนด A B C D เนี่ย ก็คือเป็นตัวเลขสี่หลักใช่ไหม ที่มีเงื่อนไขว่า เดี๋ยวครูเขียนนะ ก็คือ จะกำหนด ครูเขียนไหม กำหนด ตัวเลข A B C D อ่ะกำหนดตัวเลข A B C D ก็คือตัวเลขสี่หลักใช่ไหม นี่ก็คือเป็นตัวเลขสี่หลัก ที่มีเงื่อนไขว่าอะไร ที่มีเงื่อนไขว่าก็คือ A D มีเงื่อนไขว่า D ลบ A เนี่ย เท่ากับ 2 หรือว่า
ส่งไป
D เท่ากับ A บวก B ใช่ไหมล่ะ D เท่ากับ A บวก ย้ายข้างเลยก็คือ D เท่ากับ A บวก B นั่นเอง อ่ะ เงื่อนไขแรก เงื่อนไขที่2คืออะไร ก็คือตัวเลข4หลัก ตัวเลข4หลัก ตัวเลข4หลักต้องมี A ต้องมี A ก็คือ A ก็คือเป็นหลักอะไร A B C D ก็คือ4หลักแปลว่า A ก็คือหลักพันใช่ไหม
ใช่ วาง
หลักพันตั้งแต่อะไร ก็คือมีสิทธิ์เป็นไปได้ตั้งแต่เลข1ถึง9ใช่ไหม
แล้วเอาไว้มาก๊อปปี้วาง
อ่ะ หลักพันมันเป็น0ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม แบบมันเป็นข้อเท็จจริงเนาะ อ่ะ เงื่อนไขต่อไป เงื่อนไขต่อไปเนาะ เงื่อนไขต่อไปว่าอะไร ก็คือ d เท่ากับ a บวก2เนี่ย ต้องไม่เกิน9ใช่ไหมล่ะ d เท่ากับ a บวก2ต้องไม่เกิน9เพราะว่า d เป็นหลักหน่วยใช่ไหม มันต้องไม่เกิน9ก็คือเขียนเลยต้องไม่เกิน9ต้องไม่เกิน9เพราะที่ครูบอกใช่ไหมว่าไม่เกิน9เพราะว่า d นั้นมีค่าได้ตั้งแต่0ถึง9ใช่ไหมล่ะ เป็น10ไม่ได้ ก็คือต้องเป็น0ถึง9แล้วก็ ต่อไปเงื่อนไขต่อไปใช่ไหม ดังนั้น อะไร ก็คือ a ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ7เพราะอะไร เพราะว่า a บวก2มันน้อยกว่า9นั่นเอง เข้าใจไหม เข้าใจไหมอ่ะ ก็ตามนี้เลยเนาะ ค่ะ ก็ ต่อไปนะคะ เราจะได้ว่าจำนวนค่า a อ่ะ จะเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือ a จะเป็นไปได้ตั้งแต่1 2 3 4 5 6 7 ใช่ไหม ครูเขียนนะ จำนวนค่า a มันเท่ากับ 1 2 3 ไปเรื่อยๆ จนถึง7 ก็คือมี7ค่านั่นเอง เข้าใจไหม อ่ะ ต่อไปเรามาพิจารณาที่ ตัวเลข b กับ c ต่อใช่ไหมอ่ะ ต่อไป เราจะมาพิจารณาที่ตัวเลข b และ c b และ c คือ หลัก10กับหลักร้อยใช่ไหมล่ะ อ่ะ b คือหลักร้อย และ c คือหลักที่ครูบอกเมื่อกี้หลัก10อ่ะ หลักร้อยกับหลักสิบ เราสามารถเอาตัวเลขใดก็ได้ใช่ไหม ตั้งแต่0ถึง9ครูต้องเขียนไหมอ่ะครู เขียนยังไงอ่ะต้อง ก็คือแบบ ครูเขียนอะไรอ่ะตัวเลขไหนก็ได้ ก็คือ0ถึง9ใช่ไหมล่ะ เข้าใจตรงกันเนาะ ค่ะก็ต่อไป จำนวนตัวที่เป็นไปได้สำหรับแต่ละค่า a เป็นไปได้สำหรับแต่ละค่า a อ่ะ ครูเขียนก่อนจำนวนตัวเลข ที่เป็น ไปได้ สำหรับค่า A ใช่ไหม คืออะไร ก็คือ B มีค่ากี่ค่า B คือหลัก10เอ้ย B คือหลักร้อย มีค่าได้กี่ค่า ก็คือตั้งแต่0ถึง9 0ถึง9ก็คือมีกี่ค่า 10 ค่าใช่ไหมล่ะ ก็คือ B มี 10 ค่า แล้ว C ล่ะ C ก็มี 10 ค่าเหมือนกันใช่ไหมที่ครูบอกด้านบนอ่ะ C ก็มี 10 ค่า เนาะ แปลว่า เราจะได้ว่าแบบ เขียนดังนั้นสำหรับแต่ละ A จะมี ครูเขียนสำหรับ
ไม่เคยมีมันน่า
แต่ละ A
ที่
จะมีเท่าไหร่
ไม่
จะมีกี่ตัวเลข แต่ละ A
แล้วก็แต่
ก็คือ 10 คูณด้วย 10 ใช่ไหม มันมี 10 ได้ 10 ค่า ก็คือแบบ แต่ละ A มี B ได้ 10 ค่า มี C ได้ 10 ค่า ก็คือไม่เหมือนกัน เพราะว่า 10 คูณ 10 ก็คือ 100 ค่า ก็คือแต่ละ A มีได้ทั้งหมด 100 ค่า ก็คือ 100 ค่าที่เท่ากับครูเขียนไว้ก็คือ 100 ตัวเลข เนาะ รวมทั้งหมดเท่าไหร่ รวมทั้งหมดก็คือ A มี 7 ค่า แต่ละค่าให้ผล 10 ตัวเลข A มี 7 ค่า แต่ละค่า มี ค่าให้ผล แต่ละค่า มีค่าให้ผล 100 ตัวเลข รวมทั้งหมดเท่าไหร่ แปลว่า รวมทั้งหมด คือเท่าไหร่ 7 คูณด้วย 100 ก็เท่ากับเท่าไหร่ 7 คูณ 100 ก็คือ 700 ใช่ไหมล่ะ 700 ตัวเลข ทำไมเราถึงเอา 7 คูณ 100 เพราะว่า A มีที่ครูบอกด้านบนว่า A มันน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับ 7 นั่นเอง ก็คือ A มีค่าได้ 7 ค่า ก็คือตามที่ครูไฮไลท์นี่เลยเนาะ ค่ะ ก็ข้อนี้ก็ ตอบ 700 เนาะ ก็เป็นคำตอบสุดท้ายนั่นเอง ค่ะ ก็ การสอนของครูนะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ